สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รอบทิศถิ่นไทยประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มน้ำวนคนสระกราวเมธีจิ๋มจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับเริ่มต้นในช่วงแรกวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูงานของสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สาม จังหวัดนครราชสีมาซึ่งได้มีการจัดนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งกำลังเป็นที่สนใจอย่างแพร่หลายในหมู่ของเกษตรกรทางภาคอีสานสิ่งนั้นคืออะไรไปชมพร้อมกันเลยครับ นี่ครับคือแบบจำลองระบบเครื่องสูบน้ำเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำมาจัดแสดงภายในงาน ซี เอส อาร์ Day ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาซึ่งนายกิตติจริยมานะผู้อำนวยการการไฟฟ้า การ ส่วนภูมิภาคเขตสามภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นประธานในการเปิดครั้งนี้นะครับด้านนายประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนางรองก็บอกว่าเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เป็นผลงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนางรองนะครับกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอประคำซึ่งมีราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นและกำลังเป็นที่นิยมของเกษตรกรอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพราะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งเสาไฟและจ่ายค่าไฟฟ้าเป็นรายเดือนด้วยนะครับโดยเครื่องสูบน้ำนี้จะประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ต่อเข้ากับมอเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับแล้วนำมาติดตั้งกับปั๊มน้ำแบบชักขนาด สองพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงเพื่อสูบน้ำจากแหล่งน้ำเข้ามากักเก็บภายในถังเก็บน้ำโดยที่ใช้พลังงานของแสงอาทิตย์เป็นตัวกำหนดการทำงานของปั๊มนะครับขณะนี้ก็ได้มีการติดตั้งให้กับเกษตรกรที่สนใจแล้วกว่า สิบแปด จุดและมีการแจ้งความจำนงที่ต้องการติดตั้งในพื้นที่อำเภอนางรองและอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์จำนวนกว่าอีก ยี่สิบห้า จุดนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างขั้นตอนของการดำเนินการทั้งนี้หากพ่อพี่น้องประชาชนหรือเกษตรกรที่สนใจจะติดตั้งเครื่องสูบน้ำด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ให้ติดต่อได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามได้ตลอดเวลาเลยครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็อย่าลืมไปติดต่อที่สำนักงานการไฟฟ้าเขตสามได้เลยครับ จากที่จังหวัดนครราชสีมาเราไปกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับที่โรงเรียนวัดหนองจอกใหญ่ตำบลโคกแย้อำเภอหนองแคนะครับเขามีการจัดกิจกรรมตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกอาชีพด้านการเกษตรตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ น้องๆนักเรียนของโรงเรียนวัดหนองจอกใหญ่กำลังช่วยกันดูแลแปลงเกษตรนะครับภายในพื้นที่ที่ทางโรงเรียนจัดสรรไว้เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะในการทำการเกษตรนอกจากนี้ยังฝึกให้นักเรียนเรียนรู้การใช้พลังงานและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งทรัพยากรที่มีอยู่รอบตัวอย่างคุ้มค่าและถูกต้องซึ่งนอกจากการปลูกผักแล้วนะครับก็ยังมีการทำบ่อเลี้ยงกบเลี้ยงปลาการปลูกข้าวรวมไปถึงสวนเกษตรและสมุนไพรโดยมีการสร้างหอสมุดบ้านดินให้น้องๆได้เข้ามาศึกษาหาความรู้อีกด้วยนะครับสำหรับโรงเรียนวัดหนองจอกใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนมีครูทั้งสิ้นสิบสองคนนะครับคนในชุมชนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมโรงเรียนจึงเห็นว่ากิจกรรมนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดก็ได้มีการตอบรับและสนับสนุนจากผู้ปกครองของนักเรียนเป็นอย่างดีเลยนะครับโดยผลผลิตที่ได้ก็จะนำมาทำเป็นอาหารกลางวันและบางส่วนก็นำไปขายเป็นรายได้เข้าโรงเรียนและแบ่งให้กับเด็กนักเรียนส่วนหนึ่งด้วยทางด้านคุณสำริดเจรจิตผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกว่าจัดกิจกรรมนี้มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับก่อนที่ภาครัฐจะมีนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ด้วยซ้ำไปครับ ก็ถือเป็นการเพิ่มเวลารู้อย่างมีคุณค่าจริงๆนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดอุบลราชธานีเขามีการจัดอบรมเกษตรกรหลักสูตรการฟอกย้อมสีไหมด้วยสีธรรมชาติและเคมีที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็มีชาวบ้านให้ความสนใจฝึกอบรมเป็นจำนวนมากนอกจากนี้นะครับยังได้มอบโล่รางวัลแก่เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมดีเด่นประจำจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยครับ ชาวบ้านอุบลราชธานีกำลังสาธิตการสาวไหมด้วยนวัตกรรมเครื่องสาวไหมอุบลราชธานี ห้าสิบ นะครับดัดแปลงมาจากเครื่องมือในอดีตทำให้เกิดความรวดเร็วในการสาวไหมซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะครับเปิดฝึกอบรมให้กับเกษตรกรหลักสูตรการฟอกย้อมสีไหมด้วยสีธรรมชาติและเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมส่วนสีที่ได้ก็แม่สวยสะดุดตาถ้านำไปเย็บเป็นผ้าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็คงจะสวยไม่เบาเลยนะครับส่วนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการคั่วชาผลผลิตท้องถิ่นที่ชาวบ้านนำมาแปรรูปแต่สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับสินค้าที่ได้ชาวบ้านก็ทำเองเกิดความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยและรักท้องถิ่นของตนเองด้วยและเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่ได้จัดพิธีมอบโล่รางวัลเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะครับให้แก่กลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านหนองสโหนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับปิดท้ายพาไปดูดอกไม้สวยงามอย่างเช่นดอกทานตะวันที่กำลังเบ่งบานอวดโฉมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะแวะไปชมความสวยงามของทุ่งทานตะวันบานที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ นี่แหละครับดอกทานตะวันบานเต็มทุ่งสีเหลืองอร่ามต้อนรับนักท่องเที่ยวพร้อมกับสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่บ้านห้วยยายจิ๋วตำบลห้วยยายจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิในช่วงนี้นะครับก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวแวะชมความสวยงามและเข้าไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยายจิ๋วปลูกในพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมาผ่านถนนสุรนารายณ์ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า เทพสถิตหนองบัวโคกและต้อนรับเทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวขับรถผ่านและแวะพักผ่อนหย่อนใจคลายความเมื่อยล้าจากการเดินทางมาถ่ายรูปคู่กับดอกทานตะวันซึ่งก็ไม่ได้เก็บเงินแต่อย่างใดนะครับจะถ่ายรูปนานแค่ไหนอ่ะก็ตามสะดวกเลยนะครับแต่ขอให้ช่วยการดูแลดอกทานตะวันด้วยและที่ผมเห็นว่าเป็นจุดเด่นที่นี่ดอกทานนอกจากดอกทานตะวันแล้วนะครับก็คือการอำนวยการความสะดวกมีความพร้อมทั้งห้องน้ำห้องสุขาที่จอดรถมีกาแฟมีเจ้าหน้าที่อปพรคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและคอยแนะนำเส้นทางแถมมีสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตฟรีด้วยนะครับที่สำคัญทำให้ชาวบ้านในพื้นที่มีรายได้เพิ่มจากการขายของให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าติดตามกับรอบทิศถิ่นไทยครับ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อ สี่ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานอาเซียน Festival เพื่อต้อนรับการรวมตัวของประชาคมอาเซียน Welcome to the ASEAN Community ณ สยามซิตี้พาร์ค สวนสยามทะเลกรุงเทพ
พบกับกิจกรรมความรู้และความบันเทิงหลากหลาย การแสดงดนตรี การสอนร้องเพลง The ASEAN Way การถ่ายรูปคู่กับแสตมป์ที่ระลึกการเปิดประชาคมอาเซียน การออกแบบเครื่องแต่งกายพลเมืองอาเซียน นิทรรศการวันสำคัญของอาเซียน พร้อมร่วมสนุกตอบคำถามรับของรางวัล
ตื่นตาตื่นใจกับหุ่นโคมไฟจำลองสถานที่สำคัญ สิบ ประเทศอาเซียน พร้อมขบวนพาเหรดอาเซียนจากสวนสยาม
ร่วมเป็นหนึ่งใน หกร้อย ล้านคนของพลเมืองอาเซียน ประชาคมแห่งโอกาส ในงานอาเซียนเฟสติวัล ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ณ สยามซิตี้พาร์ค สวนสยามทะเลกรุงเทพ
กลับไปสู่รอบทิศถิ่นไทยนะครับเสียงชาวบ้านวันนี้นะครับจะพาไปช่วยเหลือคุณยายวัย แปดสิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเพียงลำพังซึ่งเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายของชีวิตแต่กำลังถูกยึดนะครับด้วยความยากจนทำให้หลายครั้งยายต้องกินข้าวบูดผสมกับน้ำยาล้างจานเพราะยายคิดว่าเป็นขวดน้ำปลาเพื่อประทังชีวิตครับ คุณยายเสริมเทียมเมืองหญิงชราวัย แปดสิบเจ็ด ปีนะครับต้องนั่งกระเถิบตัวใช้แรงจากมือพยุงร่างกายภายในบ้านของตนเองเนื่องจากร่างกายไม่แข็งแรงนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เป็นมรดกชิ้นสุดท้ายของนางเสริมซึ่งชาวบ้านเป็นชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลปากท่ออำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับและล่าสุดมรดกชิ้นสุดท้ายนี้กำลังถูกยึดเพราะเหลนนำบ้านไปจำนองในราคา สองแสน บาทซึ่งบ้านหลังนี้นะครับคุณยายเสริมตั้งใจมอบให้กับหลานชายคนเดียวที่ขณะนี้ถูกจับกุมและคุมขังอยู่ภายในเรือนจำราชบุรีด้วยความยากจนนะครับก็ทำให้หลานสะใภ้หอบลูกย้ายกลับบ้านเกิดทิ้งให้อยู่คนเดียวมานานกว่าสองเดือนแล้วครับ
แบบธรรมดานะ
อืม แล้วใครมาคอยดูแลเอาข้าวให้กินอะคุณยาย
หากินเอง
อืม
ไม่เขามีงานทำกัน
อืม
ก็มีค่ะ
อือฮึ
เขามาเยี่ยมเราดูแลเราอย่างเงี้ย
นางกิติยาวิสุทธิประเสริฐนะครับ ที่เป็นเพื่อนบ้านนะครับก็เล่าให้ฟังว่ารู้จักคุณยายมานานหลายปีตนเองรู้สึกสงสารจึงคอยนำข้าวมาให้กิน ส่วนบ้านทราบว่าได้นำไปจำนองไว้นะครับมีเพียงเบี้ยคนพิการที่เลี้ยงชีวิตแต่ก็ต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งเป็นค่าผ่อนดอกซึ่งผู้รับจำนองก็เมตตาคุณยายให้พักอาศัยไปก่อนจนกว่าคุณยายจะเสียชีวิตหรือจะนำเงินมาไถ่ถอนคืนนะครับทางด้านนางจรัญญากิมสร้างครูประจำศูนย์โรงเรียนการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอปากท่อก็บอกว่าหลายครั้งที่ต้องเข้าไปพบกับภาพความเวทนานะครับเพราะคุณยายเสริมกินข้าวบูดโดยเฉพาะข้าวบูดผสมกับน้ำยาล้างจานนะครับเพราะว่าตามองไม่ชัดพอคุณยายตักข้าวเข้าปากก็จะบ้วนทิ้งส่วนข้าวบูดคุณยายคงไม่รู้รสหรือด้วยความหิวจึงต้องกินเพื่อประทังชีวิตครับ
ให้ ผู้ที่มี จิตศรัทธาหรือว่าอยากจะช่วยเหลือยายเป็นทานน้ำใจ นะคะช่วยบริจาคหรือว่าจะเป็นสิ่งของก็ได้หรือว่าอยากจะมาเยี่ยมเยียน ให้กำลังใจยายก็ได้นะคะที่บ้านเลขที่ นะคะหนึ่งร้อยสามสิบสามหมู่สามตำบลปากท่ออำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ
สำหรับผู้ที่มีความเมตตาสามารถส่งทานน้ำใจได้ที่บัญชีธนาคารออมสินสาขาปากท่อหมายเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สอง แปด หก นะครับชื่อบัญชีนางจรัญญากิมสร้าง หรือติดต่อโดยตรงที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง สอง หนึ่ง เจ็ด สาม ครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน เอ็น บี ที ทั่วไทยครับ
ที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนายกุศลชีวากรรักษาราชการแทนรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเปิดมหกรรมพลังงานแก้จนคนตามรอยพ่อเพื่อเผยแพร่และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านพลังงานให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำข้อมูลไปปรับใช้ตามแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกตลอดจนเผยแพร่ให้ชุมชนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีพลังงานทดแทนและภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างเหมาะสมภายในงานจัดนิทรรศการมีชีวิตด้วยเทคโนโลยีพลังงานจากชุมชนต่างๆของภาคตะวันออกอาทิคนเอาถ่านสานอาชีพเตามหาเศรษฐีเตาเผาถ่านสองร้อยลิตรซึ่งมีผู้นำชุมชนอาสาสมัครพลังงานภาคตะวันออกเข้าร่วมกว่าห้าร้อยคน ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาว่าที่ร้อยตรีนิรันดร์ดุจจานุทัศน์ปลัดจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนายกสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือและรองคณบดีสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีแถลงข่าวเตรียมจัดงานมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมมือขับเคลื่อนอุตสาหกรรมมันสำปะหลังทั้งระบบรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนภายในงานจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้และเทคโนโลยีด้านการผลิตมันสำปะหลังและด้านผลิตภัณฑ์รวมทั้งฝึกอบรมความรู้ด้านการผลิตมันสำปะหลังและการออกบูธแสดงสินค้าเครื่องมือเครื่องจักรกลเกษตรและอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง ที่ห้องประชุมราชาวดีโรงแรมชัยนาทธานีนายเบญจพลเปรมปรีดารองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเปิดการฝึกอบรมโครงการส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพการกำจัดขยะพร้อมกิจกรรมตั้งร้านศูนย์บาทหลังจากในพื้นที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ห้าสิบเก้า แห่งมีปัญหาขยะมูลฝอยเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็วรวมกว่า สามร้อย ตันต่อวันทางจังหวัดจึงจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อปลูกจิตสำนึกสร้างความเข้าใจให้คนในชุมชนร่วมกันกำจัดขยะและคัดแยกขยะนำมาแปรรูปใหม่กลับมาใช้ใหม่ หรือนำมาใช้แลกสินค้าแทนการใช้เงินสดในร้านศูนย์บาท ซึ่งชุมชนจะเป็นผู้บริหารจัดการเอง โดยมีผู้แทนชุมชนโรงเรียน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆในพื้นที่เข้าร่วมงานจำนวนมาก ปิดท้ายกันที่จังหวัดขอนแก่น ประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจเที่ยวชมสวนเรืองแสงแฮปปี้ไดโนแลนด์และรูปปั้นไดโนเสาร์แบบการ์ตูน ซึ่งมีการประดับไฟหลากหลายสีสันจำนวนหลายหมื่นดวง สร้างจุดสนใจให้ผู้ที่ขับรถผ่านบริเวณสวนสาธารณะประตูเมืองขอนแก่น ที่ต่างนำโทรศัพท์มือถือและกล้องถ่ายรูปมาบันทึกภาพความสวยงามเอาไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งนี่คือหนึ่งในกิจกรรมที่เทศบาลนครขอนแก่นจัดขึ้น ก่อนที่จะมีงานขอนแก่นเขาดาว สองพันสิบหก ภายใต้ชื่องานขอนแก่นแฮปปี้แลนด์เขาดาว สองพันสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่สวนสาธารณะประตูเมือง คาดมีประชาชนออกมาร่วมงานมากกว่า หนึ่งแสน คน
คุณผู้ชมครับในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสชาวคริสต์ในชุมชนต่างๆของตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับก็ได้ร่วมใจกันจัดงานประเพณีแห่ดาวนะครับเพื่อระลึกถึงพระเยซูคริสต์พร้อมกับเปิดงานวันคริสต์มาสที่โบสถ์คาทอลิกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเราไปติดตามสีสันบรรยากาศที่นั่นพร้อมกันกับคุณปฏิพัฒน์เข็มทิศในช่วงหนึ่งในภูธรครับ
ช่วงสองวันก่อนวันคริสต์มาสที่บ้านซ่งแย้ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรที่นี่ชาวบ้านเขาจะมีการจัดงานประเพณีแห่ดาวเนื่องในเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับโดยจัดขึ้นที่โบสถ์ไม้คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนสีสันบรรยากาศที่นี่ในงานประเพณีแห่ดาวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
นี่คือภาพของความยิ่งใหญ่และรอยยิ้มของคริสตศาสนิกชนชาวบ้านซ่งแย้ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรที่ได้ร่วมแรงศรัทธาทำดาวหลากหลายสีสันทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ประดับประดาไปตามเส้นทางและตามบ้านพักอาศัยนอกจากนี้แต่ละชุมชนยังได้ตกแต่งขบวนรถแห่ดาวอย่างสวยงามตั้งขบวนเป็นขบวนหมู่ดาวแห่งความรักและความศรัทธาโดยเริ่มต้นขบวนจากตัวตำบลคำเตยไปยังวัดอัครเทวดามิคาเอลซึ่งเป็นที่ตั้งของโบสถ์ไม้คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเพื่อร่วมในเทศกาลแห่ดาวเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสโดยมีนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรคณะบาทหลวงซิสเตอร์และผู้นำชุมชนเข้าร่วมถือดาวในขบวนแห่เดินเท้าไปพร้อมๆกับชาวบ้านด้วยความอบอุ่นในระยะทางกว่า เจ็ด กิโลเมตร โดมินิกบาทหลวงธวัชชัยจันทรการอธิการวัดอัครเทวดามิคาเอลเล่าถึงความสำคัญของเทศกาลแห่ดาวว่าเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระเยซูคริสต์และเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในวันคริสต์มาส
เทศกาลแห่ดาวนะครับที่ซ่งแย้เนี่ยนะครับปีนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับในระดับที่เป็นการแห่ดาวในระดับจังหวัดนะความสำคัญก็คือว่าการแห่ดาวนะครับเป็นประเพณีของการส่งเสริมความเชื่อเกี่ยวกับ พระเยซูเจ้านะครับดาวในความหมายของคำว่า แสงสว่างนะครับ ก็คือพระเยซูเจ้านะครับแสงสว่างที่ ไม่เจิดจ้านะครับแต่เป็นแสงสว่างที่ ชื่นชมยินดีเป็นแสงสว่างที่ทุกคนอยากจะเยี่ยมชมทุกคนปรารถนาที่อยากจะพบนะครับนี่คือพระคริสตเจ้านี่คือพระเยซูเจ้านะครับ
ด้านนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกล่าวว่าจังหวัดยโสธรได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดงานประเพณีแห่ดาวของชาวบ้านซ่งแย้โดยได้กำหนดให้โบสถ์วัดอัครเทวดามิคาเอลเป็นหนึ่งในเส้นทางการท่องเที่ยวสำหรับแคมเปญปีการท่องเที่ยวยโสธรในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วย
ประเพณีการแห่ดาวซึ่งเป็นประเพณีในช่วงเทศกาลคริสต์มาสซึ่งก็ได้มีการจัด มาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอาจจะจัดในระดับแค่ระดับท้องถิ่นแต่ว่าปีนี้ก็พยายามจะยกระดับนะครับการจัดงานให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้พี่น้องได้รับรู้ว่า หากจะต้องการชมประเพณีแห่ดาวชมการประดับดวงดาวต่างๆเนี่ยนะครับในเทศกาลคริสต์มาสและในช่วงฤดูหนาวสามารถมาที่จังหวัดยโสธรได้นะครับและนอกจากนั้น
และเมื่อขบวนแห่ดาวจากชุมชนต่างๆเคลื่อนเข้าสู่บริเวณวัดนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาสก่อนที่จะเป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลแห่ดาวพร้อมทั้งกล่าวอวยพรเนื่องในวันคริสต์มาสแก่ชาวบ้านซ่งแย้และนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานโดยภายในงานก็มีการจัดกิจกรรมอย่างสนุกสนานไฮไลท์สำคัญก็คือการประกวดดาวของชุมชนต่างๆที่มีทั้งลูกเล่นและสีสันที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันเพื่อเอาชนะใจกรรมการ สำหรับวัดอัครเทวดามิคาเอลก่อสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง โดยมีการสร้างโบสถ์มาแล้วสามหลังและโบสถ์หลังปัจจุบันถือว่าเป็นโบสถ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนโดยเริ่มลงมือก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยชาวบ้านแถวนั้นได้ร่วมแรงร่วมใจกันนำเอาไม้เต็งรังไม้สักไม้จิกและไม้ตะเคียนมาก่อสร้างเป็นโบสถ์ขนาดหน้ากว้างของโบสถ์อยู่ที่ สิบหก เมตรความยาวอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เมตรมีไม้กระดานกว่า แปดหมื่น แผ่นและมีต้นเสาไม้กว่า สามร้อย ต้นปัจจุบันเป็นศาสนสถานในการประกอบศาสนกิจและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดยโสธรโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้โบสถ์ไม้แห่งนี้เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยว Unseen in Thailand ด้วย ครับนี่ก็คือบรรยากาศความสนุกสนานม่วนซื่นตามสไตล์คริสตศาสนิกชนที่บ้านซ่งแย้ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับในงานเทศกาลแห่ดาวของที่นี่ครับบรรยากาศแบบนี้สนุกสนานม่วนซื่นอีหลีครับ ขอพระเจ้าจงอำนวยอวยพร Merry Christmas สุธีมะไลทองถ่ายภาพปฏิบัติเข็มทิศ เอ็น บี ที อุบลราชธานีรายงาน
สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจรอบทิศถิ่นไทยและวันนี้เราจะลากันด้วยสีสันบรรยากาศช้างจากวังช้างอยุธยาแลพระเนียดแต่งกายด้วยชุดซานตาคลอสนะครับเดินแจกขนมและแจกของเล่นจำนวนกว่า สามพัน ชิ้นให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างความสุขและรอยยิ้มให้เด็กๆได้สัมผัสกับช้างอย่างใกล้ชิดต้อนรับวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ด้วยครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนสระกราวเมธีฉิมจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.